มาช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของโอลิมปิก 2024 นะคะ หรือว่าปารีสเกมค่ะ ที่เปิดฉากไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่เองนะคะ ซึ่งพิธีเปิดนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยค่ะคุณผู้ชมที่ไม่จัดในสนามกีฬานะคะ แต่จัดขึ้นที่แม่น้ำแซนในกรุงปารีสนะคะ ซึ่งก็มีเรือจำนวน 85 ลำค่ะ ที่บรรทุกนักกีฬาจำนวน 6,800 คนนะคะล่องไปตามแม่น้ำแซนค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่หอไอเฟลนะซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งพิธีเปิดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวนานทีเดียวค่ะ ยาว 4 ชั่วโมงเลยนะ สร้างสรรค์โดยโทมัสจอลลี่ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะสำหรับการแสดงพิธีเปิดเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องของการเชิดชู แล้วก็พูดถึงความภาคภูมิใจหลายๆอย่างของฝรั่งเศสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างศิลป์ในด้านต่างๆนะคะ ในด้านของงานศิลปะ แล้วก็แฟชั่นของเหล่า young designer ที่แฝงอยู่ในการแสดงในแต่ละองค์นะคะ แล้วก็ที่เป็นที่ฮือฮาเลยก็คือ การแสดงถึงความโกรธแค้นของประชาชนในการปฏิวัติฝรั่งเศสอันโด่งดัง รวมไปถึงการนำซุปตาร์ชื่อดังระดับโลกนะคะ อย่างเลดี้กากาโหอันนี้ก็สร้างเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยความอลังการนะคะ ด้วยเสียงร้องสุดอมตะนะคะ ของนักร้องซุปตาร์ชื่อก้องโลกอย่างเซลีน ดิออนนะคะ เจ้าของเพลง My Heart Will Go On เพลงประกอบภาพยนตร์ไททานิกนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญนะคะก็คือการจุดคบเพลิงของโอลิมปิกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกว่าคบเพลิงนี้เนี่ยเดินทางไกลเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมจากเวทีหอไอเฟลนะโดยซินดินซีดานนะส่งต่อคบเพลิงให้กับราฟาเอลนาดาลนะคะแชมป์เฟรนช์โอเพน14 สมัยนะนั่งเรือกันไปไกลเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะส่งต่อคบเพลิงให้กับแอมรีโมริสโมนะคะที่บนฝั่งนะคะแล้วก็ส่งต่อไปยังนักกีฬาตำนานของฝรั่งเศสหลายๆ คนนะคะผ่านแลนด์มาร์คสำคัญของฝรั่งเศสนะคะไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะประตูชัยของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ถนนชองเซลิเซ่ค่ะแล้วก็จุดสุดท้ายของการจุดคบเพลิงเนี่ยก็คือสวนสาธารณะตุยลีนะคะ ซึ่งก็พอจุดแล้วเนี่ยกระถางคบเพลิงก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้าเป็นบอลลูนนั่นเองนะคะ